เอ้ยไกลมืดเมื่อไหร่หนาวตลอดเลย นี่ยืนมองอะไรอยู่เนี่ย
มองฟ้าไงพี่ขนาดใกล้มืดแล้วเนี่ยฟ้ายังไม่มืดเลยอะ
แถวนี้ก็แบบนี้แหละ มันมืดช้า
ว่าแต่พี่ถอดเสื้อทำไมเนี่ย
ก็ไว้ให้น้องดูไง
อะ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 ไรของพี่เนี่ย
<laughs> ล้อเล่น ก็ควรจะนอนอ่ะ ก็ต้องถอดเสื้อไหม
ไม่เห็นจำเป็นเลยพี่
ก็อากาศมันร้อน ตอนพี่อยู่บ้านคนเดียวอ่ะ พี่แก้ผ้าหมดเลยด้วยซ้ำ หรือว่าน้องจะให้พี่ถอดกางเกงนอนด้วยอ่ะ
เอ้ยพอแล้วแค่ถอดเสื้อนี่ก็จะรับไม่ได้แล้วเนี่ย
อะไรวะ เป็นผู้ชายด้วยกันแท้ๆแค่ถอดเสื้อเอง คิดอะไรมาก
ก็ก็พี่ดันมาบอกว่าพี่ยังไม่รู้ว่าพี่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงเนี่ย
<laughs> นั่นสินะ ว่าแต่เราอ่ะ เราเป็นแฟนกับน้องผู้หญิงที่เจอที่โรงเรียนเหรอ
ถามแบบนี้จะตอบยังไงดีนะก็ยังไม่ใช่หรอกพี่แต่ก็คุยคุยกันอยู่อ่ะ
อืม เราชอบเขาหรือว่าเขาชอบเราอ่ะ
ก็ก็ก็ผมชอบเขาไง
แล้วน้องคนนั้นน่ะชอบเราไหม
ถ้าเกิดตอบว่ายังไม่ได้จีบกันด้วยซ้ำเขาจะจีบเราไหมวะเนี่ยชอบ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 ดิพี่เขาเขาเขาก็น่าจะชอบผมอยู่เหมือนกันแหละ
อ๋อเหรอ เสียดายจังเนาะ
เอ้ยเสียดายเลยของพี่ไม่เอาละไม่คุยกับพี่ละผมนอนแล้วนะพรุ่งพรุ่งนี้ต้องไปเรียนเช้าอีกเดี๋ยวไปเรียนสายอีกอ่ะ
อืม เดี๋ยวพี่ก็นอนพร้อมเราเลย
เออเออพี่ก็ลงไปนอนก่อนดิ
ไม่เอา เรานอนก่อนดิ พี่อยากเห็นเราตอนนอนอ่ะ
ไม่พี่พี่ก็ลงไปนอนก่อนดิผมไม่เกลียดพี่ไง
เราลงไปนอนก่อนเลย
พี่พี่ก่อนเลย
เราจะลงไปนอนดีๆ หรือว่าจะให้พี่อุ้มเราลงไปนอน
บ้าไม่ต้องอุ้มโตแล้วเว้ยนอนเองได้
<laughs> ก็นึกว่าอยากให้พี่อุ้ม
จะบ้าเหรอฮะพี่นอนของพี่เองเลย
<laughs> ล็อกอินเข้าเกม Free Fire วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะผมล็อกอินปุ๊บก็รับไปเลยนะฮะ แอร์บอร์ดไซตามะอันนี้นะครับ มาแล้วร้านค้าแห่งความมืดปลุกพลังฮีโร่ ใครอยากเป็นเจ้าของแฟชั่นสุดแลนี้นะทุกคนที่ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ กิจกรรมหัวไข่ไล่ฟัด เพียงทุกคนสะสมเฟอร์เฟิลแอนเจอร์จี้คอจากกล่องดวงใจของศัตรูนะทุกคนเพื่อนำมาแลกไอเทมหัวไข่นี้ได้เลยนะครับ หมดเขตวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ กลับมาอีกครั้งทุกคนสำหรับแฟชั่น อีโว นะฮะ หุ่นกระบอกล่าสังหารทุกคนใครที่อยากได้รีบเลยนะทุกคนเพราะหมดเขตวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้แล้วนะครับ
โอ้ยเกือบสายอีกวันแล้วเนี่ย
แม็ก
เอาลี่มาแล้วเหรอ
เมื่อวานนัดไปเที่ยวกัน ทำไมแม็กไม่มา
เออเออขอโทษนะพอดีเรามีธุระก็เลยไม่ได้บอกลี่ด้วยขอโทษแล้วกันนะลี่
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปกันใหม่ก็ได้ ว่าแต่ที่บอกว่าติดธุระนี่ไปไหนเหรอ
คือน้องเขาต้องไปจัดกับพี่อ่ะ
เอ้ย
จัด จัดอะไรกันอ่ะ
จัดจัดจัดห้องนะลี่คือคือเราได้อยู่หอห้องเดียวกับพี่เขาอ่ะ
อ๋อ ทำไมสองคนนี้ดูแปลกๆกันจังนะ
แต่พอจัดห้องเสร็จอะเราสองคนก็จัดอย่างอื่นกันด้วยนะน้อง
เอ้ยจัดเสื้อผ้านะลี่
แปลกๆจริงๆด้วยอ่ะ อย่างนี้ลองทดสอบกันดูดีกว่า ว่าแต่แม็กเย็นนี้ว่างไหมล่ะ เราเบื่อๆเหมือนกันอ่ะ ว่าอยากจะชวนแม็กไปเที่ยวหน่อย ตั้งแต่ย้ายมาที่นี่อ่ะก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ แม็กพาเราไปเที่ยวหน่อยนะ
อืมได้ดิเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะ
เอ้ยน้องแม็กวันนี้เรามีนัดจะจัดกันอีกไม่ใช่หรอ
จัดเลยพี่จัดห้องจัดเสื้อผ้าจัดไปหมดแล้ววันนี้ว่าง
คิดดีๆนะวันนี้เราไม่ว่าง
ว่างพี่วันนี้ผมว่างผมจะพาลี่ไปเที่ยว
สรุปแม็กว่างใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นไปเที่ยวกันนะ
อืมขอโทษทีนะน้องแม็กคงไปเที่ยวกับน้องไม่ได้หรอก
เอ้า ทำไมล่ะ
นั่นดิพี่ทำไมผมจะไปเที่ยวกับลี่เขาไม่ได้
ก็พี่จะปล่อยไอ้แม็กไปเที่ยวกับเราได้ไงอ่ะพี่อ่ะก็ห่วงเหมือนกันนะพี่อ่ะชอบแม็กนะ
เอ่อเอ้ยทำอะไรของพี่เนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่าทั้งสองคนรักกันเหรอเนี่ย เออฉันว่างั้นฉันไปเรียนก่อนดีกว่านะ
เอ้ยลี่โอ้ยพี่อาโต้พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
<laughs>
หัวเราะนี่พี่แกล้งผมใช่ไหม
สนุกดีนะ
ยาโตะมาแล้วเหรอ
อ่ะเอาลิน
ทำไมเมื่อคืนไม่ตอบแชทเราอะเราแชทไปตั้งหลายข้อความ
อ๋อเมื่อวานงานยุ่งๆอ่ะก็เลยไม่ได้เล่นมือถือเลย
จริงเหรอผมไม่เห็นพี่ทำอะไรเลยนะ
ทำสิน้องเมื่อวานอ่ะพี่งานยุ่งจะตาย
อ๋ออืมน่าจะใช่ละมั้ง
อ๋อ คนนี้เหรอ ที่ยาโตะบอกว่าได้อยู่ห้องเดียวกับยาโตะอะ
อืมน้องเขาชื่อน้องแม็กอ่ะ
จริงๆ ยาโตะไม่น่าไปอยู่หอรวมเลยนะ ย้ายไปอยู่ห้องเราก็ได้
นั่นดิทำไมอ่ะพี่ไม่อยากอยู่กับแฟนพี่วะ
เอ้ยก็พี่เป็นสุภาพบุรุษไงพี่ยังไม่อยากอยู่กับลี่ทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงานกันอ่ะ
หืม ทำไมยาโตะเป็นสุภาพบุรุษขนาดนี้เนี่ย ถ้างั้นน่ะ เย็นนี้ยาโตะว่างไหม ไปหาอะไรกินกันนะ
อืมเมื่อกี้พี่แกล้งผมผมขอแกล้งคืนบ้างแล้วกันวันนี้พี่ยาโตะเขาไม่ว่างไปไหนกับเธอหรอกพอดีเขามีนัดจัดกับฉันน่ะ
ฮะ จัดอะไรกัน
<laughs> จัดห้องอ่ะน้องย้ายมาใหม่ไงต้องช่วยกันจัดห้อง
อ๋อ
จัดห้องเสร็จอ่ะเรายังมีนัดจัดอย่างอื่นกันต่ออีกนะ
ฮะ อะไร จัดอะไรกันอีกอะ
จัดเสื้อผ้าไงจัดห้องเสร็จก็ต้องจัดเสื้อผ้าต่ออ่ะ
เอ้า ถ้างั้นเย็นนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันแล้วอะดิ นี่ยาโตะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอะนานแล้วนะ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันเลยอะฉันก็แค่อยากมีเวลาอยู่กับยาโตะบ้างอะ
ขอโทษนะเธอวันนี้พี่ยาโตะเขาไม่ว่างอ่ะ
ว่างว่างดิ
เอ้ยจะว่างได้ไง
ว่างงานอะไรก็ไว้ก่อนวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวกับเรานะ
จริงนะยาโตะ
อืมเจอกันตอนเย็นนะ
อืม
ถ้าเธอไม่ ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่
นั่นมัน เอ่อ ลินหวัดดี
อ้าวอืมหวัดดี แล้วมาทำอะไรหลังโรงเรียนอ่ะ
คือวันนี้ไม่ได้เอารถมา ก็เลยมายืนรอวินที่นี่ วินมอเตอร์ไซค์อ่ะ เขาจะมารับนักเรียนที่นี่ใช่ไหม
อืมถ้าจะกลับวินอ่ะก็ยืนรอที่นี่แหละเดี๋ยวก็มา
อืม ว่าแต่ลินก็มายืนรอวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเหรอ
เปล่าฉันแค่มายืนรอยาโตะน่ะวันเนี้ยฉันมีนัดจะไปเที่ยวกับยาโตะอ่ะ
อ๋อ
นี่ฉันถามเลยเธอหน่อยสิเธอว่าถ้าผู้ชายสองคนที่ไม่รู้จักกันน่ะและได้มาอยู่หอด้วยกันน่ะเธอคิดว่าเขาจะมีโอกาสรักกันไหมอ่ะ
ฉันว่าก็ไม่หรอกมั้ง
ต้องขอบคุณหอพักหอนั้นเนาะที่ทำให้เราสองคนได้รักกันน่ะ
ใช่ใช่แล้วตัวเธอก็เราน่ะบังเอิญได้มาอยู่หอด้วยกันตอนแรกอ่ะก็เหม็นขี้หน้ากันแต่สุดท้ายก็รักกัน
ใช่ก็ตอนแรกอ่ะเราก็เป็นผู้ชายตัวเองก็เป็นผู้ชายแต่อยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมานอนกอดกันไปนอนกอดกันมาถอดเสื้อไปถอดเสื้อมาก็กลายเป็นถอดกางเกงเขาซะงั้นน่ะ
โอ้ยก็เขาอดใจไม่ไหวแล้วนี่เวลาที่ตัวเองนอนหลับอ่ะเขาจะชอบลืมตามาแอบมองตูดตัวเองอ่ะจนเขาอดใจไม่ไหวอ่ะ
บ้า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 ดูตัวเองพูดเขาสิทะลึ่งจริงๆเลย
เอ่อ ไม่ต้องคิดมากนะลิน มันก็ไม่ทุกคนหรอก
อืม
ทุกคนเลยใช่ไหมตัวเองที่เขารู้จักมาคนที่มาได้กันแบบคู่เราเนี่ยก็อยู่หอด้วยกันทุกคนเลย
ก็ใช่ละดิก็ความใกล้ชิดอ่ะมันทำให้รักกันไงเล่า
<laughs> แต่มันก็มีบางคู่เหมือนกันนะตัวเองที่เขาเป็นผู้ชายกันทั้งคู่เขาก็เลยไม่รู้สึกอะไรกันน่ะ
นั่นนั่นไงลิน พี่ยาโตะอ่ะเขาก็คงจะเป็นผู้ชายเต็มร้อยอ่ะ แม็กเขาก็เต็มร้อยเหมือนกัน คงไม่เกิดเรื่องแบบนั้นหรอกนะ
เฮ้ยอืม
ไม่จริงอ่ะไม่จริงฉันก็เห็นแบบนั้นนะทุกคู่เป็นผู้ชายกันเต็มร้อยแต่สุดท้ายพออยู่ด้วยกันไปเล่นกันไปเล่นกันมาสุดท้ายก็เล่นกันเอง
เออว่ะจริงด้วย
หืยจะมาพูดอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
ไม่ต้องแล้วนะลี่ไม่ต้องปลอบฉันเล่าฉันน่ะควรจะระวังแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันบอกเลยว่าเกิดชาติหน้าฉันได้เกิดเป็นชะนีและฉันมีผู้ใช่ไหมและผู้ฉันต้องไปอยู่หอรวมกับคนอื่นอ่ะฉันจะไม่มีวันให้ผู้ของฉันไปอยู่เลยเดี๋ยวผัวฉันอ่ะจะกลายไปเป็นเมียเขา
เออเหมือนกันฉันเองก็ไม่ยอมอ่ะ
ใช่ ฉันน่ะจะไม่ยอมแล้ว
ลิน ใจเย็นนะ อย่าคิดมากเลย
ลี่ เธอเองอ่ะก็ได้ยินไม่ใช่เหรอฮะ เธอเองอ่ะก็ชอบแม็กไม่ใช่เหรอ งั้นเรามาช่วยกันดิ
เฮ้ย บ้า ฉันไม่ได้ชอบแม็ก ฉันกับแม็กเราเป็นแค่เพื่อนกันอะแถมอีกอย่างอะก็เพิ่งรู้จักกันเองนะ ถึงแม้จะเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันก็เถอะ แต่ไม่เคยคุยกันเลย
โอ๊ย ถึงอย่างนั้นน่ะก็ช่วยกันคิดหน่อยดิ ฉันน่ะไม่อยากให้ยาโตะอะกลายเป็นเมียคนอื่นหรอกนะ
เออฉันว่าเรื่องนั้นน่ะ เธอไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าพี่อาโตะกับแม็กเขาจะรักกันจริงๆอะฉันว่าแม็กต่างหากที่จะเป็นเมีย เออเออเอ้ย
มันสมควรดีใจไหมล่ะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นชะนีแล้วตัวเองจะมีวิธีไหนให้คู่ของตัวเองอยู่ด้วยกันน่ะ
อุ๊ยถ้าเป็นเขาอะนะเขาจะแบบจับปั้มเสร็จปุ๊บก็พาให้พ่อแม่มาเจอเสร็จปุ๊บก็จับแต่งงานไปซะเลย
เฮ้ย เอาแบบนั้นเลยเหรอตัวเอง
เออมันต้องแบบนี้แหละผู้หญิงยุคใหม่ไงตัวเอง
ลิน เธอคงไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้นใช่ไหมอะ
ไม่หรอก
เฮ้ยโล่งอกไปที ฉันคิดว่าเธออะจะทำตามที่เขาพูดแล้วนะเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่รอช้าแล้ว ฉันจะทำ
เอ้ย ลิน
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขา